ในเรื่องของผู้ป่วยที่ประสบภาวะมะเร็งค่ะ เราสามารถที่จะดูแลกันได้นะคะ โดยที่เราสามารถใช้นวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดหรือสารสกัดจากพืชกินได้
Let's go!
หลักการของเราก็คือใช้สารหรือพืชที่เราใช้รับประทานอยู่แล้ว เราใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและจากบัวบก ในการที่จะทำให้มันไปทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
เราต้องหาวิธีการสกัดเอาองค์ประกอบจากพืชเหล่านี้ให้ทำหน้าที่เสริมฤทธิ์กันทำไมต้องเสริมฤทธิ์กัน
ค่ะ
เสริมฤทธิ์ก็เพื่อว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ให้เป็นสองให้มันเป็นสี่เป็นแปดนะครับเมื่อมันเพิ่มไปมากๆมีการเสริมฤทธิ์กันหลายๆครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสารเสริมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อเรามีสารผสมฤทธิ์ประสิทธิภาพสูงเราก็สามารถใช้น้อยโอกาสที่จะมีการสะสมสารสกัดแต่ละพืชถึงจุดที่มันมีอันตรายก็ไม่มี นอกจากนี้แล้วเมื่อมันเสริมฤทธิ์กันอย่างมีประสิทธิภาพสูงแล้วหลักการของเรายังบอกว่าไม่พอเราอยากจะให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยทำงานแทน
ค่ะ
ก็เอาสารสกัดของเราเนี่ยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะให้มันทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีหน้าที่ในการหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับเพราะสารสกัดจากพืชกินได้ที่เราผสมแล้วมีการเสริมฤทธิ์กันอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้ไปกระตุ้น
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ซี ดี โฟร์ นะครับเป็น
ค่ะ
ซี โฟร์ เทพเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาว T helper cell ที่เรากระตุ้นสองตัวโดยการใช้สารสกัดพืชกินได้ก็คือเม็ดเลือดขาว
อืมค่ะอาจารย์
T helper หนึ่ง และก็ T helper สิบเจ็ด นะครับ เพราะเม็ดเลือดขาวสองเม็ดนี้ก็เป็นที่ทราบกันของนักภูมิคุ้มกันวิทยานี่คือเม็ดเลือดขาวที่จะไปทำหน้าที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเรา ทีนี้เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมานะครับทำหน้าที่ต่อเพราะถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเฉยๆมันยังไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมมีแต่ส่งสัญญาณสัญญาณที่ส่งก็คือไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราในกรณีนี้ก็คือเป็นการกระตุ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
KillerTcell
อืมค่ะอาจารย์
นะ ซึ่งมีอยู่ในร่างกายแล้วแต่เรากระตุ้นให้มันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ KillerTcell เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีเซลล์มหัศจรรย์
ค่ะ
ในร่างกายของเราซึ่งคอยวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งโดยมุ่งเป้า
ค่ะ
ไปสู่เซลล์มะเร็งเท่านั้น เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมาถึงเรียกกันว่าเซลล์ภูมิคุ้มกัน
อืมค่ะอาจารย์
นะฮะเป็น immune cell นะครับเพราะโดยธรรมชาติของมันก็คือไปกระตุ้นร่างกายของเรามาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมครับ
อืม อืม มันก็จะเป็นทั้งกระบวนการในการป้องกันแล้วก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ครับ เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นมันก็ไปกระตุ้น
ค่ะ
KillerTcell ขึ้นมาจัดการ
อ่า ค่ะ
แต่ขณะที่มันไม่มีมันก็เที่ยวกวาดดูถ้ามันมีมีอะไรแปลกปลอมมันก็ส่งสัญญาณให้ระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อืม
ให้ทำหน้าที่จัดการเลย นี่คือระบบภูมิคุ้มกัน
โอ้โห
ป้องกันนะครับ
เหมือนกับเป็นทหารที่คอยตรวจตราด้วย แล้วก็ถ้าเจออะไรที่ผิดปกติก็จะส่งสัญญาณไปทหารที่ทำหน้าที่ในการกำจัดโดยตรง
ครับ ใช่ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วเมื่อเทปที่แล้วนะฮะว่า KillerTcell เมื่อจัดการกับเซลล์ผิดปกติใดเซลล์ผิดปกติหนึ่งแล้วมันไปสร้างความจำให้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเซลล์ผิดปกตินั้นถูกทำลายไปแล้วกลับมาอีกที
ค่ะ ค่ะ
KillerTcell ออกมาทำงานทันที
ค่ะ
เปรียบเสมือนมีวัคซีนอยู่ในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
จัดการกับสิ่งผิดปกตินั้นเซลล์มะเร็งกลับมาใหม่ก็จะถูกจัดการทันที
อืมค่ะ
นะครับ นี่คือมหัศจรรย์ของ Killer T
ในเรื่องของผู้ป่วยที่ประสบภาวะมะเร็งค่ะ เราสามารถที่จะดูแลกันได้นะคะ โดยที่เราสามารถใช้นวัตกรรมค่ะ นวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดหรือสารสกัดจากพืชกินได้
หลักการของเราก็คือใช้สารหรือพืชที่เราใช้รับประทานอยู่แล้วเราใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและจากบัวบก ในการที่จะทำให้มันไปทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่ง
ค่ะ
เราต้องหาวิธีการสกัดเอาองค์ประกอบจากพืชเหล่านี้ให้ทำหน้าที่เสริมฤทธิ์กันทำไมต้องเสริมฤทธิ์กันเสริมฤทธิ์ก็เพื่อว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ให้เป็นสองให้มันเป็นสี่เป็นแปดนะครับเมื่อมันเพิ่มไปมากๆมีการเสริมฤทธิ์กันหลายๆครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็จะสารเสริมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อเรามีสารผสมฤทธิ์ประสิทธิภาพสูงเราก็สามารถใช้น้อยโอกาสที่จะมีการสะสมสารสกัดแต่ละพืชถึงจุดที่มันมีอันตรายก็ไม่มี นอกจากนี้แล้วเมื่อมันเสริมฤทธิ์กันอย่างมีประสิทธิภาพสูงแล้วหลักการของเรายังบอกว่าไม่พอเราอยากจะให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยทำงานแทน
ค่ะ
ก็เอาสารสกัดของเราเนี่ยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
นะให้มันทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีหน้าที่ในการหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับเพราะสารสกัดจากพืชกินได้ที่เราผสมและมีการเสริมฤทธิ์กันอย่างมีประสิทธิภาพนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้ไปกระตุ้น
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน ซี ดี โฟร์ นะครับเป็น
ค่ะ
ซี โฟร์ เทพเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาว T helper cell ที่เรากระตุ้นสองตัวโดยการใช้สารสกัดพืชกินได้ก็คือเม็ดเลือดขาว
อืมค่ะอาจารย์
T helper หนึ่ง และก็ T helper สิบเจ็ด นะครับ เพราะเม็ดเลือดขาวสองเม็ดนี้ก็เป็นที่ทราบกันของนักภูมิคุ้มกันวิทยานี่คือเม็ดเลือดขาวที่จะไปทำหน้าที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเรา ทีนี้เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมานะครับทำหน้าที่ต่อเพราะถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเฉยๆมันยังไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมมีแต่ส่งสัญญาณสัญญาณที่ส่งก็คือไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราในกรณีนี้ก็คือเป็นการกระตุ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
KillerTcell
อืมค่ะอาจารย์
นะ ซึ่งมีอยู่ในร่างกายแล้วแต่เรากระตุ้นให้มันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ KillerTcell เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีเซลล์มหัศจรรย์
ค่ะ
ในร่างกายของเราซึ่งคอยวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งโดยมุ่งเป้า
ค่ะ
ไปสู่เซลล์มะเร็งเท่านั้น
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ที่เรากระตุ้นขึ้นมาถึงเรียกกันว่าเซลล์ภูมิคุ้มกัน
อืมค่ะอาจารย์
นะฮะ เป็น immune cell นะครับเพราะโดยธรรมชาติของมันก็คือไปกระตุ้นร่างกายของเรามาจัดการกับสิ่งแปลกปลอมครับ
อืม อืม มันก็จะเป็นทั้งกระบวนการในการป้องกันแล้วก็กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน
ครับ เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นมันก็ไปกระตุ้น
ค่ะ
KillerTcell ขึ้นมาจัดการ
อ่าค่ะ
แต่ขณะที่มันไม่มีมันก็เที่ยวกวาดดูถ้ามันมีมีอะไรแปลกปลอมมันก็ส่งสัญญาณให้ระบบภูมิคุ้มกันให้ทำหน้าที่จัดการเลยนี่คือระบบภูมิคุ้มกัน
อืม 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 โอ้โห
ป้องกันนะครับ
เหมือนกับเป็นทหารที่คอยตรวจตราด้วย แล้วก็ถ้าเจออะไรที่ผิดปกติก็จะส่งสัญญาณไปทหาร
ครับ
ที่ทำหน้าที่ในการกำจัดโดยตรง
ใช่ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วเมื่อเทปที่แล้วนะฮะว่า KillerTcell เมื่อจัดการกับเซลล์ผิดปกติใดเซลล์ผิดปกติหนึ่งแล้วมันไปสร้างความจำให้เกิดขึ้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเซลล์ผิดปกตินั้นถูกทำลายไปแล้วกลับมาอีกที
ค่ะ ค่ะ
KillerTcell ออกมาทำงานทันที
ค่ะ
เปรียบเสมือนมีวัคซีนอยู่ในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
จัดการกับสิ่งผิดปกตินั้นเซลล์มะเร็งกลับมาใหม่ก็จะถูกจัดการทันที
อืมค่ะ
นะครับ นี่คือมหัศจรรย์ของ Killer T